ดายถ้าแอดแก้วรู้อยู่ตรงนั้นอะดึงงบตรงนั้นมาทำก็จบเขามาให้ความรู้เราอะแต่เราไม่ได้ต่อเนื่องตอนนั้นสมัยนู้นก็รัฐบาลเห็นแก่ตัวไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจผู้สูงวัยเท่าไหร่หรอก เสียดายมาตอนนี้เสียดายเนาะเสียดายที่มันหลุดมือเราไปไงแต่ตอนนี้เข้าไปจดลิขสิทธิ์เรียบร้อย หลายสถาบันมากเลยที่เขาค้นคว้ากันนะนะเป็นปรมาจารย์ทั้งนั้นเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ขั้นเออปริญญาโทปริญญาเอกนู่นนะที่เขาลงมาทำอะนะแต่ตอนนี้เขาจดทะเบียนเรียบร้อยเอาเขามาไม่ได้ประมาณน่ะที่จริงอะเป็นวัตถุของเราแต่เศษไอเศษนะเศษที่เหลือนะแอดช่างแดงบ้านเราไปอัดอัด ไอเปลือกลำไยเนาะเอาไปทำปุ๋ยเนาะที่เหลือก็เอามาทำอ่าเป็นอะไรเป็นถ่านอัดแท่งของพวกเรามีเอาไปบดให้เป็นผง เอาไปเป็นเอ่อถ่านอัดแท่งขายได้ของเราชุมชนของเราก็มีในกลุ่มเรานี่แหละทำอันนี้เราทำแต่ที่เราไปทำครีมอ่ะมันมันต้องเข้าห้องแลบนู่นนี่นั่นอ่ะมันต้องใส่ใจจริงๆอ่ะเนาะแต่บ้านเราก็ แค่วัตถุดิบมันก็ตลอดปีตลอดแล้วแหละทุกปีไม่ไม่แทบจะไม่ขาดตอนนี้ยังมีอยู่เลยแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นของจันนั่นแหละที่ส่งมา นั่นแหละของน้องส้มอย่างเดียวนะที่ส่งมาจากจันแต่เจ้าอื่นเขาไม่ค่อยมีหรอกเจ้าอื่นเขาจะมีนอกฤดูนิดๆแล้วก็ในฤดูกาลในฤดูกาลถ้าดีก็ดีไปไม่ดีก็ราคาตกนั่นแหละที่เราเหมือนเราคุยกันนั่นแหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไปดูตอนที่ลำไยลำไยปีเออลำไยในฤดูกาลดีกว่าแต่ตอนนี้มันลูกเล็กแอร์ช่างแดงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถึงกรกฎาสิงหาเดี๋ยวแอมก็จะไปทำให้เนาะแต่ตอนเนี้ยมันลำไยมันลูกเล็กนิดเดียวอ่ะมันไม่น่าสนใจหรอกมันไม่เป็นมันไม่เป็นของพื้นที่โอ้ถ้าหน้าเทศกาลจริงเขาล่อนลำไยกันตลอดคืนเลยนะ เขาตั้งตั้งเครื่องร่อนนะเอ่อท่านรองท่านรองนายกก็มีเขามีตรงเนี้ยเยอะมากคืออ่าชาวสวนเราอ่ะจะไปนอนกันเลยนะไปแย่งคิวกันราคาตรงไหนเนี่ยนะตึมๆจะไปจะไปร่อนอ่ะร่อนแยกเกรดอ่ะเขาก็ตีราคากันตรงนั้นอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้เนาะมันจะต้องเย็นอะรถติดมากนะถ้าหน้าเทศกาลถ้าลำไยบูมๆออกเยอะๆอะรถติดหมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านรถติดหมดเลย ก็ห่างจากนี้ไปประมาณสามกิโลประมาณสามกิโลที่แอดพงแก้วไปบ้านลุงอ่ะที่ว่าไส้อั่วบ้านลุง บ้านญาติญาติกันนี่แหละ มันก็โอ้มันดูนะเข้ามานะ เขามีคนงานโอ้ยกกันโอ้โหทำเป็นล่ำเป็นสันแต่แอมแก้วก็บางทีก็ว่างบางทีก็แต่ถ้าถ้าจริงๆแล้วอยากไปจะไปจะไปถ่ายทำให้ดูเนาะให้วันเดียวให้จบประมาณนะใช่ค่ะขายการส่งเสริมอย่างโครงการรัฐเออรัฐวิสาหกิจใช่นั่นแหละที่เราพูดกันนั่นแหละที่ว่าจังหวัดของ อ่าที่ผู้ว่าผู้ว่าแต่ละจังหวัดเราประสานกันเนาะถ้าสินค้าวัตถุดิบผลไม้ของใครเป็นยังไงเราช่วยเหลือกัน เราช่วยเหลือกันเอามาลงส่วนกลางที่จังหวัดแล้วจังหวัดก็เรียกเอาเทศบาลแต่ละเทศบาลลงประชาสัมพันธ์สื่อสารกันว่าใครจะเอาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เขาจะมีอะรอบหน้านะรอบหน้านะเทศบาลตรงนั้นรอนะตรงนี้หมดแล้วเขาก็จะประสานกันอะเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ส่วนมากลำไยของเรานี่ น้อยมากแต่พวกเราก็เอาเอาไปนั่นแหละแกะลำไยนั่นแหละเอาไปเอาเขาเรียกไปแปรรูปอะไปแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งแต่ของเราถ้าถูกจริงๆเราก็เอาไปเข้า แต่ที่เขาทำคอนเทนต์อาเทนะเขาทำคอนเทนต์กันเฉยๆ แต่ที่แต้ๆของเราไม่เคยทิ้ง ของเรายังมีคุณค่า ตรงที่ว่าเอาไปอบลำไยแห้งลูกเล็กลูกใหญ่แต่คนที่แกะก็เอาน้ำหนักเขาก็เร่งเอาเป็นเหมาเนาะถ้าคนแกะจะเป็นเหมานะเหมาของใครของมาเขาจะไม่ทิ้งกันนะนะประมาณนี้ เรามีอะไรเรามาแชร์ให้กันเนาะ อ่าของไม่ไม่รู้ว่าของแอดช่างแดงมีเยอะไหมพื้นที่สวนเราสวน สวนทุเรียนแต่แอมแก้วไม่มีนะ ญาติพี่เอ่อญาติปู่ย่าตายายทำนาแต่ตอนนี้เขาก็มีเยอะมากต้นตระกูลแอมแก้วเป็นที่ตระกูลกว้างแล้วเขาก็แจกอ่าแม้แต่ลูกหลาน เขาแจกให้หมดอะแม้แต่คนที่มาเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงแม่หรือว่า ลูกหลานที่ว่าญาติที่ว่าเอามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาก็แบ่งให้นะที่ทางอะ เขาเขาเรียกว่าลูกบุญธรรมอ่ะบวชให้ด้วยอะไรด้วยนะคุณตาทวดอ่ะเนาะเขาทำอย่างนั้นอ่ะแต่ตอนเนี้ยกระจัดกระจายต่างคนต่างไม่มีแล้วแหละคือวัฒนธรรมคือบ้านเรามันเป็น มันเป็นไอ้นิคมอุตสาหกรรมแอนทั้งแดงจะทำอะไรไม่ได้แม้แต่ปลูกแล้วกอยังไม่มีลูกเลย ฝักฝักอะไรอ่ะ <coughs> อะไรเนาะ ฟริกาอะไรน่ะเขาเรียกอะไร <coughs> ฝักอะไรเนาะแถวบ้านเขาจะเรียก อะไรอะไรลิ้นลิ้นน่ะที่เป็นฝักยาวๆอันนั้นก็ไม่มีลูก ลิ้นลิ้นฟ้าใช่ไหมน่าจะเป็นลิ้นฟ้าประมาณนั้นก็